ผมสามารถกราบเท้าเขาได้คนแบบนี้ใช่ไหมเป็นคนที่น่าทึ่งเพราะนั้นสิ่งที่เราสามารถช่วยเขาได้ มันก็ควรจะทำ เขากล้าที่จะลุกขึ้นต่อหน้าประยุทธ์ชู3 นิ้วเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาสำหรับ ใครที่จะทำได้เพราะนั้นคนคนนี้จะต้องมีจิตใจที่ สุดยอดเอาอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาถูกกำหนดโดยตุลาการทุกวันเนี่ย มันเป็นเรื่องซึ่งเข้าใจได้ว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบ ไม่เข้าท่าเอางี้ดีกว่า ใช่ไหมฮะ แต่ก็ต้องต่อสู้ไปตามกฎหมาย เพราะมันเป็นกฎหมายของเขา ปัญหาอยู่ตรงว่ามันเป็นกฎหมายของเขา คนเราคนอายุ60กว่าขึ้นไปอย่างผมหรืออย่างพี่อะไรเงี้ยมองเด็กๆที่เขาต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิของเขาเนี่ย เรียกร้องประชาธิปไตยคือเอาเรียกร้องสิทธิที่เขาควรจะมีเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งแหละเพราะฉะนั้นคนแก่อย่างเราเนี่ยมันควรจะต้องละอายมากอะ เพราะเราผ่านพ้นมาตั้ง14 ตุลา6 ตุลา พฤษภาธมิฬอะไรมาทั้งหมดแล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ช่วยกันได้เนี่ยมันควรจะออกมา เพราะจริงๆแล้วพลังของประเทศมันอยู่ที่พวกเขาพวกคนหนุ่มสาวไม่ใช่คนแก่ที่งี้แม่งคับแคบหน้าด้านล้าหลังอยู่ทุกวันเนี่ยที่ออกบ้าอะไรมันรู้นั่นแหละ ใกล้ๆคนรุ่นนั้นมันชื่นชมยุคเมื่อ 40-50 ปีที่เขาเคยว่าดีอ่ะงั้นก็ยังหลงอยู่แต่ที่โลกมันเปลี่ยน ในขณะคุณบอกว่าประเทศไทยจะเป็น 4.0 แต่ความคิดคุณยังล้าหลังไงคนบางคนยังบอกว่าอย่าสร้างรถด่วนรถไฟรถความเร็วสูงให้สร้างถนนลูกรังเสร็จก่อนมึงจะบ้าไง คิดได้แค่นี้เหรอระดับผู้บริหารน่ะมันน่าทึ่งอ่ะ แม่งตลกอ่ะแต่ตลกที่เจ็บปวดอ่ะพี่ว่าใช่ป่ะ